ผิดหวัง ผิดหวัง ผิดหวังอยู่
พลาดบ่อย่างคักเลยมื้อนี้ ว่า
บ่รู้จักคำสิว่าเนาะ เด็กน้อยเนาะ สิให้มาใหม่ๆ ก็สิ โอ้ย จักสิว่าไงเนาะ
ส่งกำลังใจน้องฮักแพงพี่น้อง มื้อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ สำหรับทางด้านน้องฮักแพงถึงกับลงเวทีมาขอโทษบอสโจ แล้วก็ขอโทษสำหรับทุกๆ คนที่ทำผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่าสำหรับความผิดพลาดผู้ใดก็บ่อยากให้เกิดขึ้นพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วพี่น้องเนาะนะคะ หลายคนว่าผิดเป็นครูนะคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่น้อง ในมื้อคืนนี้เกิดข้อผิดพลาดพี่น้องนะคะ คือว่าผู้ติดตามน้องฮักแพงนะคะ ได้ไปเปลี่ยนสคริปต์ ปกติจะเป็นเพลงหลงมนต์ขึ้นก่อน แต่ว่าไปเปลี่ยนเป็นเพลงลมสาคนหลายใจขึ้นก่อนพี่น้อง แล้วน้องฮักแพงก็ไม่รู้ เลยเกิดข้อผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ว่าไม่เป็นไรลูก ผิดพลาดกันได้ ผิดเป็นครู แล้วน้องฮักแพงก็รู้โตพี่น้องนะคะว่าเจ้าของเฮ็ดผิดพลาดหม่องใดนะคะ ก็เลยได้ลงมาขอโทษบอสโจนะคะ แล้วก็สำหรับบอสโจก็ได้เคลียร์ได้เว้ากับทางด้านน้องฮักแพง น้องฮักแพงเทิงน้ำตาไหลพี่น้อง เทิงไห้นะคะ เชื่อว่าหลายคนก็ต้องไห้เป็นธรรมดาพี่น้องนะคะ แฮ่งศิลปินที่ขึ้นใหม่นี่ แฮ่งน้องต้องน้ำตาไหลเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องที่เจ้าของเฮ็ดผิดพลาดเนาะ เทิงเวทีนะคะ แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นพี่น้อง สำหรับคนติดตามก็เชื่อว่าเพิ่นก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังนะคะ สำหรับศิลปินที่ขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องนะคะ ไม่เป็นไร ถือว่าผิดเป็นครู เราสามารถผิดพลาดกันได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาใหม่เฮ็ดใหม่บาดนี้พี่น้องนะคะ สำหรับบอสโจเพิ่นก็ว่าไม่เป็นไรนะคะ คนเราผิดพลาดกันได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับมื้อคืนนี้บอสโจก็ เพิ่นก็ว่ามันเป็นมื้อแรกของการไลฟ์สดนั่นล่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ว่ารู้สึกผิดหวังอยู่นะคะ รู้สึกผิดหวังอยู่ เพราะว่าเป็นวันไลฟ์สดวันแรก แล้วก็ FC หลายคนเพิ่นก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอยากจะมาดูน้องฮักแพงว่าจะร้องออกมาได้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็พอแต่เกิดข้อผิดพลาดออกมานะคะ แล้วบอสโจก็ย้านนั่นล่ะพี่น้อง ย้านว่า FC สิไปว่าให้น้องฮักแพงว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้บ่นะคะ บอสโจก็เป็นห่วงลูกสาวนั่นล่ะพี่น้องนะคะ ก็บ่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนั่นล่ะพี่น้องเนาะนะคะ ผิดเป็นครูได้ไม่เป็นไร วันหน้าเอาใหม่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องฮักแพงนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับก็พากันแห่ส่งกำลังใจให้ทางด้านน้องฮักแพงอย่างล้นหลามพี่น้องนะคะ หลายคนอาจจะบ่รู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมน้องฮักแพงถึงร้องเพลงผิดเนื้อ ค่ะนะคะ หลายคนอาจจะบ่รู้อยู่ทางด้านหน้าเวทีหรือว่าอยู่ในไลฟ์สดหลายคนอาจจะบ่รู้นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าน้องฮักแพงร้องผิดจั่งซั้นจั่งซี้ก็หลายคนอาจจะไปว่าให้น้องแล้วนะคะแต่ว่านี่ล่ะบอสโจก็ได้มีการทำเป็นคลิปออกมานะคะเชื่อว่าหลายคนได้เห็นคลิปแล้วก็สิพากันแห่ส่งกำลังใจให้ทางด้านน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่าสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าอย่างไรบ้าง สำหรับผู้นี้นะคะว่าแก้ไขใหม่ให้ดีขึ้นแค่นี้เองกำลังใจครับสู้ๆนะคะกำลังใจน้องฮักแพงครับสู้ๆนะคะ ผิดเป็นครูลูกบ่มีผู้ใดว่านะคะพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเข้าใจลูกอยู่ว่าลูกมาใหม่บ่เป็นหยังเนาะเอาใหม่เอาใหม่สู้ๆนะคะ หลายคนก็พากันแห่ส่งกำลังใจนะคะ นี่สำหรับผู้นี้นะคะว่า สู้ๆครับนะคะฟังคำบอสสั่งสอนลูกนะคะให้ถึงฝันสงสารน้องฮักแพงแท้สู้ๆนะคะหลายคนก็พากันนี่ล่ะส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ผู้ดีว่ามาถูกทางมืออาชีพมันต้องแบบนี้ผิดว่ากล่าวตักเตือนแก้ไขปรับปรุงกันใหม่ไม่ต้องมาโทษว่าใครผิดใครถูกนะคะเป็นคลิปเตือนที่ดีเตือนคนร้องและผู้จัดการที่มานำนะคะบ่ควรเปลี่ยนสคริปต์เพราะยังไม่เก่งขนาดนั้นผิดเป็นครูจะได้รู้พี่น้องนะคะ นี่หลายคนก็พากันแห่ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงอย่างล้นหลามพี่น้องสำหรับผู้นี้นะคะว่าไม่เป็นไรค่ะนะคะแค่ก้าวแรกหนทางอีกยาวไกลกล้าแสดงออกได้เท่านี้ก็สุดยอดแล้วค่ะโอกาสมีเสมอถ้าหนูปรับปรุงสู้ๆนะนะคะ นี่พี่น้องหลายคนกะ ส่งกำลังใจอย่างล้นหลามผู้นี้ว่าเป็นความฉลาดของบอสเพิ่นกำลังเจียระไนเพชรเม็ดใหม่สู้ๆน้องฮักแพงพี่น้องนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องฮักแพงอย่างล้นหลามพี่น้องเมื่อ FC ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ว่ามัน ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกสำหรับเรื่องนี้นะคะแต่ว่า นี่ละน้องฮักแพงก็ถึงกับต้องน้ำตาไหลละกะลงมาขอโทษทางด้านผู้บริหารขอโทษ หลายๆคนนั่นล่ะพี่น้องถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นละกะขอโทษสำหรับ FC แฟนคลับที่เฮ็ดให้ผิดหวังเชื่อว่าน้องก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นพี่น้องนะแต่ว่ามัน ก็ต้องเข้าใจนั่นล่ะพี่น้องผิดเป็นครูน้องฮักแพงก็ว่าสิแก้ไขปรับปรุงใหม่นะคะเฮากะเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ทางด้านน้องฮักแพงเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับผู้บริหารเพิ่นก็บ่ได้โกรธบ่ได้เครียดดอกพี่น้องนะคะเพิ่นก็เข้าใจได้บ่จูเพิ่นก็รู้ความเพิ่นรู้ได้พี่น้องค่ะว่ามันที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องฮักแพงถึงมีข้อผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า วันข้างหน้านะคะน้องสิเฮ็ดได้ดีก่อนเก่า วันมื้อแรกสองมื้อแรก ผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องสำหรับศิลปินที่ขึ้นใหม่นะคะ ผิดพลาดกันได้ มื้อสามมื้อสี่มื้อห้าพู้นล่ะพี่น้อง ความเก่งของน้องก็สิเก่งขึ้น ยิ่งมีข้อผิดพลาดสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็พร้อมที่สิให้คำสั่งสอนให้คำติเตือนที่ดี บอกสอนน้องไปแฮ่งสิเฮ็ดให้น้องเก่งขึ้นแฮ่งสิเฮ็ดให้น้องนี่มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น แล้วจะทำให้น้องแข็งแกร่งในวันข้างหน้า เห็นบอพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เก่งได้เพราะมี FC แฟนคลับ เพราะมีคนที่คอยอยู่เบื้องหลังอย่างผู้บริหารนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายคนที่คอยส่งกำลังใจที่คอยตักเตือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ จนทำให้อุ๋งอิ๋งแข็งแกร่ง จนทำให้อุ๋งอิ๋งเก่งถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าสำหรับน้องฮักแพง จะเก่งได้เหมือนพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับในวันนี้น้องก็สิรู้สึกบ่สำบายใจก็สิรู้สึกผิดหวังกับเจ้าของที่เฮ็ดออกมาได้บ่เต็มที่นะคะ ถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะน้องก็บ่รู้นั่นล่ะพี่น้องน้องก็บ่รู้ว่ามันปกติก็สิเป็นเพลงหลงมนต์นะคะ แต่ว่าผู้ติดตามเพิ่นก็ไปเปลี่ยนเป็นลมสางให้ขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังผิดเป็นครูนะคะ ให้อภัยกันได้สำหรับเรื่องนี้นะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องฮักแพงนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ